ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไทเลยก็อยู่นี่เลย ริมทะเลนะคะ มื้อนี้เฮาจะมาดูหอยแมลงภู่นะคะ ปีที่แล้วเฮามา แต่ว่ามันบ่ใหญ่นะคะ เล็กๆ เท่ากับเมล็ดถั่วดำนะคะ แต่วันนี้ปีนี้เราเจอ นี่อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ เราเจอคะน้าทะเลนะคะ ปีที่แล้วเรามาเจอ บ่เจอค่ะ ปีที่แล้วไทเลยมาหาอยู่ แต่ไม่เจอ นี่ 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 นี่สิ่งใหม่ที่จะให้ดู นี่ค่ะ กองามๆ เลย นี่ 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 ให้เบิ่งกอนี้ค่ะ นี่ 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 กอนี้ใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ อ๋อ เฮาเห็นแต่เขาเก็บนะคะ นี่ ปีนี้ไทเลยได้มาสัมผัสจริงๆ นี่คือคะน้าทะเลค่ะ นี่ นี่เฮาจะเก็บไปนะคะ เยอะอยู่นะคะ เฮาเจอหลายกออยู่นะคะ นี่มาให้ดูกอนี้อีก เยอะอยู่นะคะ เป็นดง อันนี้ออกดอกเรียบร้อยแล้วจ้า ปีนี้เขามีแดดไวนะคะ เขาก็เลยมาเร็วนะคะ ปีที่แล้วเฮามาหาอยู่นะคะ หม่องนี้แต่บ่เจอ ปีนี้โชคดีมาก เราจะได้เป็นการเก็บครั้งแรกของไทเลยนะคะ นี่เป็นดงนะคะ นี่อีก นี่จ้า คะน้าทะเล นี่นี่นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย กอใหญ่ๆ นะคะ เฮาเห็นแต่เขาเก็บอยู่เดนมาร์กนะคะ นี่เฮาก็ได้สัมผัสของจริงเรียบร้อยนะคะ นี่ นี่ กอนี้ก็ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกอสีม่วงกันนะคะ นี่สีเขียว เดี๋ยวเราจะเก็บอยู่นะคะ นี่ อันนี้เป็นกอสีม่วงนะคะ นี่ สีม่วงก็มี เราจะเก็บไปลองชิมเบิ่งนะคะ เขาบอกว่าอร่อยนะคะ นี่จ้า เป็นคะน้าทะเลจริงๆ นะคะ คล้ายๆ ใบคะน้าบ้านเฮา แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เฮาบ่ทันฮู้เทื่อนะคะ เพราะว่าเฮาเพิ่งได้สัมผัสปีแรกนะคะ นี่ มื้อนี้โชคดีนะคะ เฮาก็แค่ให้พ่อใหญ่พามาเบิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ยังบ่ได้พามานะคะ มื้อนี้วันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวอีก 2 วันเราก็จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บคะน้าทะเลกันนะคะ เราจะเอาไปชิมดูว่ามันมีรสชาติยังไงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บกัน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่มาถ่ายให้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวเราจะไปดูหอยแมลงภู่กันก่อนนะคะ ว่าหอยแมลงภู่ของเราใหญ่ไหมนะคะ ปีที่แล้วเรามา มันบ่ทันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหอยแมลงภู่ก่อน แล้วค่อยมาเก็บคะน้าทีหลังนะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเก็บคะน้าทะเลกันต่อนะคะ หลังจากที่เราเก็บหอยแมลงภู่มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปพอได้ชิมนะคะ นี่กองามๆเขียว กูลุก เป็นดอกแล้วค่ะ นี่ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะตัดเอานะคะ ปีหน้าเขาก็จะได้ออกอีกนะคะ เราจะตัดเอาแบบ ยอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆนะคะ วันนี้เป็นปีแรกของไทเลยนะคะ ที่เรามาเจอคะน้าทะเล เราก็อยากเจอนะคะ เห็นแต่เขาเก็บอยู่เดนมาร์กนะคะ เห็นเขาเก็บอยู่เดนมาร์กนี่เยอะมาก เราจะเอาแบบนี้ไปเลย เราจะเอาใบอ่อนๆ ลองไปชิมนะคะ ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใดนะคะ นี่หนึ่งกอก็ได้เยอะอยู่ เขาเป็นดอกแล้วค่ะ แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเก็บถูกเก็บผิดนะคะ เพราะว่าเป็นการเก็บคะน้าทะเลครั้งแรกของเรานะคะ ก่อนที่จะกลับไทยนะคะ จ้า ปีหน้าเขาก็จะได้แตกออกมาอีก นี่ลมแฮงๆค่ะมื้อนี้ เราจะเอาไปชิมดูนะคะ ว่ามันเป็นแบบใด ลองเอาไปผัดน้ำมันหอย ว่าอร่อยไหมนะคะ ว่าอีแซ่บบ่ เหมือนคะน้าเมืองไทยไหมนะคะ ลองเอาไปชิมดู ก็ดีใจอยู่ค่ะที่ได้เจอ เพราะว่าเราก็อยากเจอ ปีที่แล้วเราพยายามมาหานะคะ แต่ว่าไม่เจอนะคะ ปีนี้เจอก็ดีใจมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอากอสีม่วงกันนะคะ นู่นก็มีเยอะอยู่นะคะ มีหลายอยู่ม่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเอากอตรงนี้ที่มันเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นกอสีเขียว อันนี้เป็นกอสีม่วงนะคะ มันจะมีสองสี นี่ค่ะก็จะตัดเอากิ่งอ่อนๆ ใบอ่อนๆของเขานะคะ นี่
The same, same.
Yeah, same. นี่ค่ะ เป็นครั้งแรกของเราที่เจอ ก็ดีใจมากนะคะ พอดีเราเอาถังมานำมื้อนี้ก็ได้แผลไปหนึ่งแผล ในการเก็บหอยแมลงภู่ของเรา นี่ เราก็จะตัดเอาแล้วก็เหลือไว้ให้เขาในปีหน้านะคะ อันนี้ต้นน้อย อุ้ย ใบ
You take to Thailand?
No.
Huh?
No, not take to Thailand. I will eat here. Cooking here.
Cooking?
Yeah. This นี่ ก็จะแค่นี้ก็นะคะ นี่สีม่วงอีกอันนึง กอหนึ่งนะคะ โอ้ ปีนี้โชคดีที่เราเจอนะคะ ปีที่แล้วเราพยายามหาจัง แต่ว่าไม่เจอนะคะ พยายามมาหาแต่ก็ไม่เจอ แต่ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เราได้ชิม เราได้ชิม อ่ะ กอนี้เอาแค่นี้ เดี๋ยวเราไปเอาทางนู้นต่ออีกนิดนึงนะคะ นี่ลมแฮงแฮงค่ะ มื้อนี้แฮงคักแฮงแน่ มันก็จะเป็นดอกแล้วนะคะ เป็นดอกแล้ว แต่เราเอากอนี้กว่างาม กอนี้งาม ใบใหญ่ นี่ค่ะ เป็นคะน้าทะเล ที่คนไทยในต่างแดนเข้าหากัน เข้าเก็บกินกันนะคะ แต่เราก็เพิ่งเจอเป็นปีแรก เราก็ดีใจมาก ที่เราได้เก็บ เราได้สัมผัสนะคะ นี่ ได้สัมผัสคะน้าทะเลก็ดีใจมากเลยนะคะ นี่เก็บเอายอดมัน มันจะมียอดแล้วค่ะ เป็นยอดละเนี่ย เขาบอกว่าเป็นยอดนี่มันจะขมหรือไม่ขมก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ค่ะ นี่คะน้าทะเลค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ย น้ำมูก ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ไทเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่มาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย